สวัสดีครับ ผมชื่อนายท้าสมบัติปวสหนึ่งทับหนึ่งเลขที่แปดครับ วันนี้ผมจะมาทำการบอกส่วนประกอบเบื้องต้นของแบตเตอรี่แบบ ตะกั่วกรดนะครับ แล้วก็แบบนิกเกิลเมทัลนะครับ แล้วก็ บอกวิธีการตรวจเช็คแบตเตอรี่แบบนิกเกิลเมทัลนะครับ เริ่มจากนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดก่อนนะครับ อย่างแรกครับ อันนี้คือฝาครอบครับ ฝาครอบครับจะทำหน้าที่ ห่อหุ้ม อุปกรณ์ภายในทั้งหมดครับ และ พลาสติกนี้มีคุณสมบัติในการกันกระแสไฟฟ้าและกันน้ำได้ดีครับ อย่างที่สองครับผม แผ่นธาตุครับ แผ่นธาตุพวกนี้นะครับ แผ่นธาตุ จะวางสลับกัน บวกลบนะครับ จะมีแผ่นธาตุบวกแผ่นธาตุลบวางสลับกันนะครับ นี่คือแผ่นธาตุบวก แล้วก็มาช่องนี้แผ่นธาตุลบนะครับ สลับกันไปอย่างนี้ ต่อไปเป็นแผ่นกั้นนะครับ แผ่นกั้นคือเจ้าแผ่น แผ่นพลาสติก นี่นะครับ กั้นไม่ให้แผ่นธาตุแผ่นธาตุบวกกับแผ่นธาตุลบสัมผัสกันนะครับ ต่อไปครับ คือสะพานไฟครับผม นี่นะครับ สะพานไฟนี้ จะต่อกันทุกเซลล์นะครับ แล้วก็ต่อกันแบบอนุกรมครับ เพื่อให้ได้ค่าไฟตาม ต้องการครับ ต่อมาครับ คือขั้วบวกขั้วลบครับ นี่ครับ ทำมาจากเหล็กหล่อครับผม และหล่อให้เป็น และหล่อเป็นแท่งนะครับ ต่อมามาดูส่วนประกอบของแบตเตอรี่แบบ นิกเกิลเมทัลนะครับเอ้ metal ครับ เริ่มจาก เริ่มจากสะพาน สะพานไฟสะพานไฟนะครับ นี่นะครับสะพานไฟ แล้วก็ ก่อนจะถึงสะพานไฟจะมีฝาครอบปิดอยู่นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊ก safety ปลั๊กอ๋อปลั๊ก service นะครับ อันนี้คือปลั๊ก service นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบนะครับ ปลั๊กขั้วบวกขั้วลบ แล้วจะมีรีเลย์สามตัวครับผม อันนี้คือรีเลย์ตัวที่หนึ่ง เอ็ม ไอ อาร์ บี รีเลย์ตัวที่สอง เอ็ม ไอ อาร์ ที และรีเลย์ตัวที่สาม เอ ไอ อาร์ พี นะครับ แล้วก็ มีมีอะไรอีก หมดแล้วนะครับ แล้วก็ ก่อนจะทำการตรวจสอบนะครับ เราควรที่จะถอด safety เอ้ย
และสวิต
ปลั๊ก service นะครับ ปลั๊ก service ตัวนี้ครับควรถอดก่อนนะครับ แล้วก็ควรสวมถุงมือทุกครั้งนะครับควรสู่สวมถุงมือทุกครั้งก่อนทำการตรวจเช็คนะครับ เพื่อป้องกัน ไฟดูดนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ ต่ออะไร
โอ้ฮะ
ถุงมือผ้ากันไฟได้ครับ ไอ้ไฟดูด เราต่อมาเราจะทำการตรวจเช็คแต่ละเซลล์ของแบตเตอรี่แบบนิกเกิลนะครับ กล้องครับขยับตามมือหน่อยครับ นี่พวกนี้นะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด เซลล์นะครับ อ่าเริ่มจากเราจะปรับ ย่านมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัดโวลต์กระแสตรงนะครับผม ถ้าเกิดอ่าบางยี่ห้อจะมีแบบอ่าปรับย่านโวลต์กระแสตรงแล้วก็ปรับไปที่ประมาณ ยี่สิบ โวลต์ครับ
แต่รุ่นนี้ไม่มีครับกระจอก
ไม่ครับ อันนี้เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบอะไรนะครบครันปรับอัตโนมัติครับ
โอเค
ฝั่งที่ปิดอยู่นะครับ กล้องมาดี ฝั่งที่ปิดอยู่นะครับ เราก็ทำการถอดนะครับ โดยการดึงดึงออกครับ ค่อยๆนะครับ ถ้าเกิดหักก็ใช้กาวแปะเอานะครับ เริ่มจากนะครับ
แล้วฝั่งเนี้ย
เรามาวัดกันเลยครับ ผมจะใช้อ๋ออ๋อเลยฝั่งครับขออภัย
มีแค่ฝั่งเดียว กดอันนี้ที่ นายทำไมนายชอบเล่นมุกอะ
กดเหรอ ไม่ มันดึงขึ้น
อุ้ยเอาอยู่แล้วเฮ้ยดึงก็หักเว้ย
ไม่ครับ
ไม่อันนี้
ทุกอย่างปกติดีนะครับอาจารย์
โดนหรือเปล่า
เอาละครับเราจะมาทำการตรวจเช็คกันนะครับ เราเราตรวจเช็คนะครับ เราก็จะจดใส่สมุดนะครับ เราจะใส่สมุดไว้เพื่อรวมค่าอีกทีครับ โดยผมจะให้เพื่อนผมในการช่วยในการจดนะครับ เพื่อให้เป็นการประหยัดเวลานะครับ เอาละครับเริ่มจากเซลล์ที่หนึ่งครับ ตากล้องถ่ายดีๆด้วยครับ ถ่ายมองไม่เห็นอะไรเลยครับตากล้อง นี่นะครับ บวกลบครับ จิ้ม ค่าได้เซลล์ที่หนึ่งนะครับ ได้ ห้าจุดศูนย์เจ็ด ครับ ต่อไปเซลล์ที่สองนะครับ เซลล์ที่สองได้ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ครับ ขอไปครับ ตากล้องครับ มือยาสั่นครับ ถ่ายมัลติมิเตอร์เขาดูหน่อยครับ ห้าจุดสองสอง นะครับ ต่อไปเซลล์ที่สามนะครับ เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดอุบัติเหตุนิดๆครับ เซลล์ที่สามนะครับ ได้ สี่จุดสี่แปด โวลต์นะครับ เซลล์ที่สี่ครับผม เซลล์ที่สี่ได้ แป๊บนึงครับ ค่าไม่นิ่ง เซลล์ที่สี่ได้ ห้าจุดหนึ่งหก โวลต์นะครับ ต่อไปเซลล์ที่ห้าครับผม เซลล์ที่ห้าได้ อ่า สี่จุดห้าเก้า โวลต์นะครับ ต่อไปเซลล์ที่หกครับ เซลล์ที่หกได้ สามจุดแปดสี่โวลต์ครับ เซลล์ที่เจ็ดครับ อุ้ยไฟดูด เฮ้ยครับ คลิปนี้ไม่ผ่านผมโทษตากล้อง เซลล์ที่เจ็ดได้ สี่จุดหนึ่งหก โวลต์ครับ เซลล์ที่แปดครับผม ได้ สี่จุดหนึ่งหก โวลต์ครับ แปดแล้วใช่ปะต่อไปเซลล์ที่เก้าครับ ช่วงนี้ความจำผมเบลอนิดหนึ่งครับ ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์สี่ โวลต์นะครับ เซลล์ที่สิบครับ เซลล์ที่สิบได้ สามจุดเจ็ดหนึ่ง โวลต์นะครับ เซลล์ที่สิบเอ็ดครับผม ถือกี่เซลล์เนี่ย เซลล์ที่สิบเอ็ดได้ สามจุด สามจุดเจ็ดสาม โวลต์นะครับ สรุปอยู่ท้ายคลิปนะครับสามารถกรอไปได้ เซลล์เท่าไหร่ละ อ๋อสิบสอง
มันก็จะซุ่มอยู่
สิบสองนะครับ ได้ สี่จุดหนึ่งสอง โวลต์ครับ สิบสามนะครับผม สิบสามได้ สามจุดห้าหก โวลต์นะครับ สิบสี่ครับ สิบสี่ได้ สามจุดห้าแปด โวลต์นะครับอ่าห้าเจ็ดแล้วครับ ต่อไปสิบห้าครับผม สิบห้าได้สามจุด สามจุดสามแปดเอ่อสามจุดสาม สาม เมื่อไหร่จะนิ่งวะ อ่าสามจุดสาม สามจุดห้าหกนะครับ ต่อไปเซลล์เซลล์เท่าไหร่ อ๋อสิบหกครับ เซลล์ที่หกได้ สามจุดห้าเจ็ด โวลต์นะครับ ต่อไปก็สิบเจ็ดนะครับ เจ็ดได้ สามจุด สองหนึ่งครับ สิบแปดต่อนะครับ
เดินออกมาง่ายกว่า
ไม่เป็นไรแบบนี้แหละ ไอ้เดี๋ยวอันนี้สิบแปดนี่หว่าอ่ะอันนี้สิบเก้าไอ้เดี๋ยวเท่าไหร่นะสิบแปด โอเค สิบแปดได้สามจุดเจ็ดสองครับ ต่อไปสิบเก้าครับผม เอื้อมไม่ไหว สิบเก้าได้ห้าจุดศูนย์เก้านะครับ โวลต์ เอ่อต่อไปยี่สิบครับ ได้ห้าจุดสามสามโวลต์นะครับ ต่อไปยี่สิบเอ็ดครับผม เย่ได้ เอ่อ เออ เออ หยุดยังเอายัง เฮ้ย เอ้า อ่าสามจุดห้าหกโวลต์อ่าสามจุดห้าห้าโวลต์นะครับ ใช่เหรอ อ๋อต่อไปยี่สิบสองครับ โอ้ยใกล้เสร็จแล้วเว้ย สามจุดห้าเก้าโวลต์นะครับอ่าห้าแปดแล้วครับ สามจุดห้าแปดโวลต์ครับ ต่อไปยี่สิบสามครับผม ยี่สิบสามได้สามจุดสองแปดโวลต์ครับ ยี่สิบสี่ครับ พันหมด พันกว่างูก็สายมัลติมิเตอร์เนี่ยแหละ
แล้วแล้วงูทำอะไร
แล้วงูเกี่ยวอะไร
งูมันก็ไม่ได้พันมันก็มีตัวสิ
เอองูมันก็ตรง
หนึ่งไหนเนี่ย
นั่นดิ
เล่นมุกทำไม
เดี๋ยวแล้วนี่เท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ สามจุดหนึ่งสามโวลต์ครับ ต่อไปยี่สิบห้า อืมเดี๋ยว อ่าสามจุดศูนย์สองโวลต์นะครับ ห้าสามจุดศูนย์สองโวลต์ต่อไปยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกสองจุดสองเจ็ดโวลต์นะครับ แล้วก็ยี่สิบเจ็ด หนึ่งจุด เออ ยี่สิบเจ็ดหนึ่งจุดห้าหกสี่โวลต์นะครับ แล้วก็ยี่สิบแปด กล้องกล้องอย่าดันมือผมครับ ยี่สิบแปด หนึ่งจุด เอ้า อ่าหนึ่งอ่ะ อ่ะหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งสองโวลต์ครับ อ่ะครับสรุปนะครับผมแบตก้อนนี้ไม่สามารถใช้งานได้ครับก็ไม่แปลกครับนี่แบตกรอบ อ่าเนื่องจากว่าแรงดันไฟนะครับต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแรงดันไฟมาตรฐานจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด โวลต์นะครับ ของแต่ละเซลล์นะครับ แล้วก็ วิธีการบำรุงรักษานะครับ ก็เราก็จะทำการถอดน็อตแล้วก็รางอะไรนะอาสาย สะพานไฟนะครับเราจะถอดน็อตและสะพานไฟออกนะครับถอดออกมาเพื่อทำความสะอาดครับแล้วประกอบกลับครับ เป็นเสร็จครับ ขอบคุณครับ เออจากการที่ผมไป หาข้อมูลมาอีกแป๊บนึงเอ้ยนิดหน่อยนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าถุงมือผ้ามันกันไฟดูดไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ ตอนทำงานไฟนะครับ ขอบคุณครับ